ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Over Top Up เพจรับเติมเกม FIFA 23 ราคาถูกปลอดภัยหายห่วง และยังมีเกมอื่นๆให้เติมอีกเช่น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และอื่นๆอีกเพียบ คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
แปดสามสิบห้าครับจัดไป โดอ้วนมา มาว่ะ inform ว่ะ ไส้ในอาจจะเป็นโซชาก็ได้ครับ ไอ้เหี้ย rate เก้าสิบอาคูน่าโคตรคุ้มอ่ะ คุ้มจัดไอ้เหี้ย rate เก้าสิบอาคูน่าครับ โคตรคุ้มอ่ะ เอ้ยดูเด็กไอ้เหี้ยดูเด็ก ผมจำได้เลยดูเด็ก ดูเด็ก ดูเด็ก ดูเด็กไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยทองล้วน เยอรมนี ดี เค สเตเกน rate เยอะ rate เยอะ ห้าสามแปดสามคูณสิบห้าไป มันมาซองนี้แหละ โอ้โหอย่างจี สเตเกนเนี่ย โอ้จี โคตรจี ไปทำ เฮียทองล้วนว่ะ ทองชาวบ้านวอล์กเอา เบลเยียม ซี เอ็น เดอร์บอยอีกแล้วเหรอ เฮ้ย อาจจะเป็นไส้ในไอคอนได้อยู่นะ ไส้ในไอคอนเป็นไปได้ปะ ไส้ในไอคอน ที วาย ไททันไม่มีครับ เปิดแปดสามคูณสิบห้า เปิดได้ตัวไปทำเก้าสิบบวกต่อ ก็ปกตินะครับ ไป สองครับ เฮ้ยโหเฮีย inform ไอสัตว์ เนเธอร์แลนด์ อาร์ ดับเบิลยู เบิร์ควี สภาพ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปแปดสามสิบห้าครับ ไป inform ว่ะเฮียยังไม่ได้เห็นไอคอนจากซองเลยนะเนี่ย ซี เอ เอ็ม เวียทัสึ ครับ ยังไม่ได้เห็นไอคอนจากซองเลยนะเว้ย ยังไม่ได้เห็นเลยครับ ไส้ในก็ไม่มีอะไรครับ ไปติดไป ติดแบบสามกับมัน save อะ inform อีกแล้ววะเฮีย โคตรเฉาอะฝรั่งเศส อาร์ ดับเบิลยู ใครว่าโอรีเซ ครับโอรีเซ ไส้ในก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับโอเคขอบคุณครับ ไป สามสิบห้า ทองล้วนครับ อิตาลี ซี เอ็ม เวลัตติครับ จะใส่อะไร ใส่ engine ครับ โอ้ และ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โหเฮียโอกาสต่ำมากเลยนะ ไป เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทอง walk out โปรตุเกส ซี เอ็ม เบนาโด แบบ แต่ก็ได้สอง walk อยู่นะ แต่ก็ได้สอง walk อยู่นะครับผม สาม walk ครับ ขอบคุณครับผมตั้งไงว่า มาวะ walk out ทองแบบชาวบ้านครับ ฝรั่งเศส ซี เอฟ คาริมเบนซีมา โดอ้วนต้องมาแล้วคืนนี้แค่ได้โดอ้วนนี่คือจะแบบกูจะแต่มัน untrade อันนี้ trade ได้น่าจะสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมว่า โอ้โหเยี่ยว walk out ทองชาวบ้านไอ้สัส ซี ดี เอ็ม โรดดี้ เลดบักใช่ครับบักครับ บักบักผมก็เป็นเหมือนกันดูไม่ได้ เป็นไปได้ เอ้ยมาแล้วว่ะ อย่าบ่นเยอะไอสัตว์ อิตาลี ซี บี เหรอ บาเลซี่ว่ะ บาเลซี่ตัวเทพครับไอ้เหี้ย เท่าไหร่วะ บาเลซี่ตัวเทพไอ้เหี้ย บาเลซี่ตัวเทพไอ้เหี้ย บาเลซี่ตัวเทพครับ เท่าไหร่วะ บาเลซี่ตัวเทพมีราคาไหม อาจารย์มัลดินี่เลยนะเว้ยตัวนี้ครับเป็นอาจารย์ของมัลดินี่เลยนะเว้ย บาเลซี่ตัวเทพไอ้เหี้ย ไหนวะ เฮ้ย เก้าแสนเลยเหรอ เฮียโคตรแพงเลยครับไอสัตว์ เฮียเก้าแสนเลยเหรอ เก้าแสนจริงดิไอ้เหี้ยอาจารย์บาเลซี่เอ้ยอาจารย์มัลดินี่ครับ วิ่งแปดสิบสี่แต่ stat มันก็ดูแย่แต่ physical มันน้อยมากเลยนุ้ย คือ strength แปดสิบสี่ action แปดสิบห้าสำหรับเซนเตอร์นี่ถือว่าน้อยนะครับ composure ก็มาแค่แปดสิบแปดที่แต่ราคาเก้าแสนเร็ววะ ไอ้เหี้ยแพงเหี้ยอะไรวะ <laughs> ผมมาใช้สองจอเปิด Lightning Round แล้วดิครับ inform วะ บราซิล ซี ดี เอ็ม คาซิมิโรครับ เปลี่ยนอาชีพเป็นนักบินเหรอ เออเหี้ยโคตรเซ็งเลยครับ มันบินอะ เปลี่ยนอาชีพเลย ไป มาหน่อยเว้ย ขออีกตัวไป เร็ว อีกสักตัวนึง ไป โดอ้วนไป ไส้ในโดอ้วน วันนี้ โทนี่ครู ก็โอเพนด่าไหมผมว่าสู้โอเพนด่าไม่ได้วะ เอ้ย มาว่ะ ต้องให้บ่นนี้ สเปน ซี เอ็ม ซาบี้เบบี้เหรอ ซาบี้เบบี้ กูให้เลยไม่เกินแสนตัวนี้กูว่า ไม่น่าเกินร้อยเคครับซาบี้เบบี้นั่นไงแปดสิบเค มันก็เลยแบบใช้ได้ใช้ได้หลายแบบเลยครับนักเตะ inform ป่ะ ฝรั่งเศส อาร์ ดับเบิลยู โอลิเซ มันก็เลยใช้ได้หลายแบบนักเตะ กองหน้าแต่ละภาคมีตัวไหนเอ้ย อังกฤษ เอส ที โอ เว่นเบบี้ มันไม่ มาสองไม่ใช่เบบี้ไปสองก็ไปสัตว์เอ้ย โอเว่นเบบี้ไปเว้ยอีกสักตัวส่งท้ายเออดู rate ได้ยังวะ ดู rate ได้ยังว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นี่เยอรมนี ซี ดี เอ็ม โจ๊กชัวคิมมิช วารานกับคิมเบบวารานครับอันนี้ดีแม็กวิชครับผม ไป ได้ครับอันนี้ มาว่ะไอคอน ที วาย ครับดีดีฝรั่งเศส แอล เอ็ม โรเบิร์ตปีแลสแต่ก็ไม่แย่นะ โรเบิร์ตปีแลสตัวละเจ็ดแสนไม่แย่นะครับไม่แย่นะ ถือว่าโอเคถือว่าโอเคโรเบิร์ตปีแลสครับ เจ็ดแสนนะนะโอเคนะผมว่า ผมว่าได้นะผมว่าโอเคครับ ไม่แย่ไม่แย่ ไอ้เหี้ยเหลือหกแสนแล้ววะ <laughs> พอดีครับพอดีครับพอดีครับ พอดีครับอ่ะอันนี้ของบักกายอีดิเตอร์ครับผมไอคอนก่อน กันซ้ำจัดไป มาหน่อยเว้ย ไอคอนชาวบ้านไว้เฮีย อาร์เจนตินา จี จี ได้เลยครับอาร์เจนตินาแม่งไม่มีตัวแพงครับ ซานิตี้ครับ ซานิตี้ เออซานิตรี ซานิตรี ซานิตรีครับผม มอสโฟเฮด ไอคอนเหมือนครับจัดไป มอสโฟเฮด มาว่ะทีวายอีกแล้วว่ะ ฝรั่งเศส แอล เอ็ม โรเบิร์ตปีแลสไอ้เหี้ยทำไมมันออกปีแลสรัวๆเลยวะ <laughs> ทำไปยังเนี่ย หวังว่าจะยังไม่ทำนะครับ ทำไปยังเนี่ย ทำไปยังวะ จัดไปครับคุณแมทจัดไป พามธรรมชาติไว้เฮีย เอ็มมานูเอลปีตี เออ เอมานูเอลปีตี ขอบคุณครับคุณแม่ เอมานูเอลปีตีขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ไอ้ทีนี้ เกือบลั่นเกือบสนุกอยู่คนเดียวอีกแล้วไอ้เหี้ย มาว่ะไอคอนธรรมชาติครับผมเนเธอร์แลนด์ เอส จี แพทริกใครวะ เฮ้ยมันมันแตกกันเฮ้ยทำไมมันแตกกันเละเป็นขี้อย่างไร ขอบคุณครับผม นาซาลาครับจัดไปบัตเต๋า ไอคอนชาวบ้านไหวเฮีย ฝรั่งเศส แอล เอ็ม ปีแลนแบบ จี วาย ปีแลนแต่ไม่ จี วาย ปีแลนแต่ไม่ ที วาย ผมครับผมครับ ผมครับผมผมครับ ผมครับผมครับไอ้เหี้ยวันนี้มันแตกไปอีกี้ไป ไอ้เหี้ยไอคอนว่ะ เดนมาร์ก จี เค ชไมเคิลจอมหนืบไอ้เหี้ย เละ เละจัด เละจัด มาว่ะไอคอนชาวบ้านไอ้เหี้ยบราซิล แอล บี ว่ะไอ้เหี้ยโรเบโตคาร์ลอสครับ แต่ก็ยังดีนะก็ดีกว่าหลายตัวครับนี่คือ นี่คือดีแล้ว ขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับโรแบกโตคาร์ลอสครับผมครับผมไป ชีตี้เอาเหี้ยลืมเปิดหน้าจอไอสัตว์เกือบแล้ว ชีตี้ไอคอนทีวายว่ะ เอ้ยเนมันยาวีดิดแข็งแกร่งครับ เนมันยาวีดิดแข็งแกร่งไอ้เหี้ยปะทะแข็งแกร่งรวดเร็วปะทะแข็งแกร่งครับเนมันยาวีดิดไอ้เหี้ย แข็งแกร่งครับ วีดิดตัวเท่าไหร่วะ ล้านสองไอ้เหี้ยโคตรเอาอ่ะไอ้เหี้ยได้ทั้งคู่ครับชงก็ได้จบก็ได้จัดไป ฟุตภูมิ ฟุตภูมิ ไอคอนชาวบ้านไว้เหี้ย เนเธอร์แลนด์เอที ฟานเพอร์ซี่เจ้าเวหา เออ ทุกคนเลยอ่ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับไปเจ็ดเอ็กพอต จัดไป มาว่ะไอคอนชาวบ้านครับ เอเซียนตัวตึงได้กันทุกคนครับเอเซียนครับผม สภาพไอ้เหี้ย สภาพ อาร์ สิบ ที วาย อาร์ สิบ ที วาย ขอให้โชคดีครับดงเฮ จัดไป ดงเฮจัดไป มอน ไอคอนชาวบ้านไว้ เนเธอร์แลนด์อีกแล้ว ซี บี โลโนคูมันไม่ใช่คูเราครับ แตกแล้วแตกจัดไป มอนเบบี้ ไอคอนชาวบ้านว่ะ บราซิลว่ะ อาร์ บี คาร์ลอสอัลเบโตหกแสนก็พอดีคำพอดีคำ ขอบคุณครับผมผมครับ ผมครับผมผมครับพอดีคำครับพอจะไป แซดบอยแพ็ค ไอคอน birthday ว่ะตัวแรกเลยเฮียปุดกัดว่ะเฮียอุปสรรคแพ็คครับผม ปุดกัดอุปสรรคแพ็คไอ้เฮีย หลังจากอุปสรรคขวากหนามผ่านมามากมายครับปุดกัดไอ้เฮีย ฝ่าฟันอุปสรรคครับผม ไอ้เหี้ยทุกความย่อท้อเราต้องฝ่ามันไปให้ได้ครับคุณผู้ชมทุกคนของน้องเจมส์ครับผม จัดไป น้องเจมส์ ไอคอนชาวบ้านว่ะ เดนมาร์กวันนี้เดนมาร์กออกโคตรเยอะไอ้เหี้ย ปีเตอร์ชมัยเคิล ครับเออปีเตอร์ เออ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับไป ไปไว้ ยูเซบิโอ มาว่ะไอคอน birthday ครับดีๆบราซิล ซี เอ เอ็ม ริคาโดเรเตกางกา โอเค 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 ได้ใช้อยู่เหี้ยนานๆจะเปิดตัวได้ใช้ทีนึงครับไอ้เหี้ย ถือว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ลงตัวจริงนะแต่เอาสำรองได้ครับเอาสำรองได้เหี้ยสำรองเกรดราคาสองล้านนี่เหี้ย สำรองได้ครับสำรองได้ เกรดราคาสองล้านครับไอ้เหี้ยสำรองได้ สำรองได้สำรองได้ ยี่สิบวินขยับโกแบบสบายๆอ่ะ ไอ้ วินขยับโกแบบสบายๆครับ ริคาโดเรเตกากาไอ้ ไอคอนชาวบ้านไว้ โปรตุเกส อาร์ ดับเบิลยู ฟีโกหล่อ ฟีโกหล่อไอ้เหี้ย นี่ของเมอร์เติลสิบสี่จัดไป จัดไป มาว่ะ ไอคอน birthday ว่ะเมอร์เติลบราซิลอีกแล้ว ซี เอ เอ็ม ริคาโดเรเตกากา เปิดได้ง่ายเปิดได้ง่าย เปิดได้ง่าย เปิดได้ง่ายครับ ริคาโดเรเตกากาเปิดได้ง่ายเฮีย เปิดได้ง่ายว่ะเฮีย สองล้านครับตัวละ สอง เอ็ม ครับเปิดได้ง่ายครับ อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า